แค่ไม่ยังมีบาดวง
<laughs> สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงน้องเบิ้ลบ่
แม่
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ลูกขอให้เนี่ย
อะไรหิวข้าวด้วย เฮาก็สิมาเอิ้นน้องกันกับน้องปี
แม่บาย
ไป
บาย
ไปหัวอีกเลยพี่น้องเอ้ย
หวยไปหาอันนั้น
ไปหาอหย่างมึงแม่หยานี่ น้องปีกับน้องกันลกขึ้นมา กองอยู่เพ่งอยู่ ไปยัง ไป ไปหาช้างไปหาหน่อไม้เฮาสิพาพี่น้องไปไปหาหน่อไม้
ได้ไหนไปหาทำไมบ่
แม่นเบิ่งย่างมาไว้มาเบิ่งดูนี่
ว่าเด็กกันในก็เปิดน้อย
ผักแหวนใช่มางามแท้นี่
น้องเด็กกันในก็เปิดน้อย
ผักแหวนอยู่ในไหนาป้าติ บัดเฮาไปหาหน่อไม้มาเฮาสิมาเอาผักแหวน เบิ่งแหน่ยอดมันมีแต่ยอดงามๆ
เอาแหวนกะ
เอาผักแหวนไปกินกับแกงหน่อไม้บัดเฮาขึ้นมาตั้งแต่เฮาไปหาหน่อไม้ซะก่อนเฮาจังสิมาเอามัน ผักแหวน
ถ้าเป็นบอลผมเหมือนบทได้ค่ะ
โอ้บ่เป็นไรนะพี่น้อง
แม่ แม่ก็ลูกน้ำ
แล้วแล้วบ่ลูก
ยังหมด
ก็มาหอดป่าเลยมันจะไปหากันอยู่ที่ห้วยปลาแดกเนาะ
น้องไปชุดมัน
ห้วยมง ห้วยมงมันก็ไผ่บ่หลายไปหาห้วยปลาแดกพุ่นแหละ เบิ้น ถือเสียมคือแท้นะ เบิ่งถือเสียมอีก <laughs> บ่จะยักเถื่อดอกพี่น้องเอ้ยหลินไม่นำทาง ไปย่างกันย่าง
โอ้เป็นงูหอยมันเลย หูอย่าตามหอยอ้ายสิ สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
บ้านน้องปีห่างกับหูเหมือพี่น้องเอ้ย <laughs> มาจนไกลเติบแล้วไปไป เข้าไปมันหอนหวยซะก่อนเดี๋ยวจังสิพาพี่น้องเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ มันก็มาหอนหวยแล้ว มาหอนหวยแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังเขาก็แหลก เห็นบ่ลูก อ้าว มาหอดก็เห็นโลดแท้คือหมานแท้ หนอแรกแห่งมานประเดิมด้วยน้องกัน เสียมเหมือนกับเสียมหลอนพี่น้องเลย <laughs> เสียมสิไปฆ่าก็ไผ่กับจัก เสียมน้องกันกันหลอน
บ่หลอดแล้วเป็น
เนี่ยมึงดูเหี่ยวมันลูก เด้พี่น้องหนอแรกแห่งมานหน่อไม้สดๆเลยเป็นตาแซ่บบ่
เด้เห็นเหี่ยวมัน
เหี่ยวมันก็มีบ่ลูก
เหี่ยวมัน เห็นเลยเห็นเด้
เอาเสียมเกาะลงมานะลูก พี่น้องเห็นมันใหม่เหลื่อมๆ คอยเกาะในตีเสียมสีหลุดแหล้วเนาะเสียมสีลงไปคาเขาไผ่ แน่ลืมมีดซ้ำ เขาลืมมีดซ้ำพี่น้องเลย ลืมมีดมาสอม
เออกับป่า เชื่อมเสือขาดนี่
น้องกันหมุนพี่น้องก็ไผ่อันนี้น้ำไหลไหลพี่น้องไผ่ป่า แต่เสียได้อยู่บ่บาดนี้มันเป็นคนสิฆ่าก็ไผ่แล้วบ่ <laughs> หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปเอ้า เอายากแท้ๆเนาะ ใช่มาเบิ่งดู ปาดพี่น้อง เหี่ยวมันบักใหญ่เลย
บ่เห็นทางนี้บ่เห็น
น้ำหวยเหมือนนี่บุหลายไปได้พี่น้องมันบกเลย
งานนี่หอผี
เขาก็จะขวมฝั่งเบื้องพูพี่น้อง
บ้านทำไมพี่พี่ทงพี่จัง
เห็นได้น้องเบิ้ลจะไปได้ได แม่อุ้มบ่มึงสิลุย
มาด้วย
ลุย
อุ้ยอย่างเดียว
มึงดูพี่น้อง น้องปีก็ต้องการขวมไปแล้วน้องเบิ้ลก็สิลง
ไป
เดี๋ยวแม่สิอุ้มบ่ลงก็อย่าบักละ
บ่
มันเลิก มึงเนี่ย
มามาเอ้ยอุ้มมา
มึงเนี่ย หืมมาให้เอื้อยจุ้งมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยากลงเอง
เออเออจิฮือ แก้เสือออกก่อน ฮือเสือขึ้นฮือเสือขึ้นอือ
เออฮือเสียขึ้นบ่ต้องแก้ฮือขึ้นซื่อ
บ่ต้องแก้ ไปสิไป
เห็นหนามเป็นบ่ได้
ย้อนเห็นเห็นนั่งได้สูงนะคะวันสิลุย
<laughs> มึงดู อยากลงอยากอุ้มความก็บ่ให้อุ้ม
น้ำเย็นด้วย
<laughs> ไปพี่น้องไปเฮาก็ไปคือกัน
ค่ะ
ไปลุ่นกันฝั่งผู้
ก็ได้
กำลังขวมมาเห็นหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้อยู่ในตะพังห้วย
โอ้
หน่อไม้ก็ขึ้นมันไปขึ้นเคี้ยวไปเลยพี่น้องเอ้ย
นะ
คนหมูมาหา
ให้ชีวิตมาจะก็เลยเอาเสือกันเอาเจ้า
นี่ใช่
เอา
นี่เด้พี่น้อง
บนอยู่ดอกเอา
หน่อไม้มีแต่หน่อยาวๆ
เอา บ่ไทย น้ำได้ยังแห้ง
นี่ใช่ลูก
แล้ว
เอาซื้อไปผู้ไปกองมันผู้
ได้อันลี
ว่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มัน ขึ้นเหี่ยวไปเลย แหนงมันก็บักหลายเนาะแต่แหนงมันนี่พอดีแกงพี่น้องเอ้ย เหมือนกันเอา
อีกอันหนึ่ง
ก้อนลายก้อนอันนี้อันหนึ่ง ไม่นะ
ไม่ใช่ลูก
เดี๋ยวพี่
อยู่ข้างในพวก หน่อไม้มันขึ้นสุดไปเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อก็บอกเอามา
ทำก็
<laughs> หน่อไม้หลายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ แต่เฮาลืมมีดมาสมซะโอ้ย
อือหือ
หาสองสามกอก็สิได้เมื่อยบ่จังเนาะ มามื้อน่ะหาแป๊บเดียว เต็มกระตา เฮาบ่ได้ถือมาแห้งกอมาเนาะ หน่อไม้มันขึ้นสูงบ่เลยมันเซาเป็นหน่อเลยพี่น้องเอ้ย ปาดติ มื้อนี้มีแต่หน่องามๆ หน่อไม้ ยังมีอยู่บ่ลูก
มีเทิงนะมีหักเอาบ่ถึง หน่อน้อยดู
หน่อน้อยพี่น้อง
นี่
แต่สิได้สิได้ออกมาอยู่บ่ คือรีบๆขอใน
น้อยตัวนี้
อันหน่อยพี่น้องเอ้ย
ขาดไปหย่อนนะ มันโดนน้ำ
โอ้หน่อไม้
ได้เอาตรงนี้เอาหน่อยมาก่อน
หน่อไม้กำลัง ขึ้นเหี่ยวพี่น้องเอ้ย
นี่ลุกๆตรงกลาง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องหมุนเข้ามาเอา
น่า ไปละหนึ่ง
นี่เด้พี่น้อง อืม
เอาเอาหนึ่งเนี่ย
หน่อไม้หลายอีหลี
ชักจุ เดี๋ยว
นี่พี่น้อง หน่อไม้หลายเฮาบ่ได้ซื้อมาทางกอมา
นี่ หักแล้วตัวนะ
ได้ออกมาอยู่บ่ แม่
อืม
อ๋อ เดี๋ยวพี่น้อง
ยังย่างอยู่บ่
ยัง ยังหลายอันอยู่แต่ว่าจะสิได้หรือบ่ เทียมบ่อยากถึง
เอาบ่ได้ซ้ำ
เอาบ่ถึงจ้อย เอาบ่ถึงก็บ่เอาเดี๋ยวเราไปหาเอาก็ให มึงไหนพี่น้อง
กอง
พี่น้อง
น้องใหม่ น้องกันเนี่ยกับน้องปีนี่
บัตรพี่น้องนาปี
ห้างกะหา กอสองกอ
พี่น้องพี่
พอแกงเลยนี่ เดี๋ยวเฮาสิสอมก่อน
น้อง
พี่น้อง ห้างกะหาสองกอสิเต็มกระตาเฮาเลย
ตุ๊กตา ตุ๊กตา มันอันไหน
เห็นอีกบ่ลูก กอเก่าเลยพี่น้องแต่คนละขาง ขางนี่เขาทันได้ย่างมา น้องปีว่าเห็นอีกแล้ว
เป็นอันหนึ่ง สองสองอัน
แม่
ไม่ใช่ลูก
นี้ได้
อืมปู่พี่น้องเห็นบ่เหลืองๆน่ะ
สูง
เดี๋ยวแม่สิกอเองมะ มาใหม่อยู่ขึ้นไปสูงเลยพี่น้อง ขึ้นเที่ยว
ตกแล้ว
เย้ ลงมาแล้ว นี่พี่น้อง สดๆใหม่ๆเลยเลี้ยงห่วยอยู่ <laughs> ไม่ใช่อันหนึ่ง
อันหนึ่งเล่น
โอ้โหมันอยู่หกเอาไปได้เดี๋ยว
อยู่หก
เขาจะยังดำนาอยู่พี่น้อง บ้านน้องชิโน่เพิ่นยังดำนาอยู่ เขาทั้งเฮาเป็นกบเป็นกอไปเลยเนาะมีอยู่ลูก เขาจะเอาเบิดแล้วบ่
จะเอาเลย
โอ้ยเขาจะเอาดำนานี่เขาจะเอาหาไปแกงหมดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กอนี่
เห็นอันเดียวนิดหน่อยนะ
เดี๋ยวเราก็สิพากันไปหากอใหม่ใช่นะ ไปลุ้นกอใหม่นะพี่น้องเนาะไปลุ้นนำกันเด้อ น้องปีได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำกอมือหมุนเบิดเลย น้ำลายแต่เดี๋ยวจะงานลูก ปาดติ ว่างามแท้นี่ เรื่องเหอะเลยพี่น้องเอ้ย มาใหม่ใหม่ๆสดๆเลยงามมาเลยเหรอ
งาม
เห็นอีกเลยพี่น้อง
โอ้
ไม่ใช่
นี่
พี่น้องคือจะบ่เห็นน้ำดอกมันหกอันนี้ได้
อืมนี่
เอาเสียมกอเอาลูก
มันตกลงกลางกอดิแท้
เอาเสียมเกาะมันออกมา หน่อไม้มันก็ขึ้นเหี่ยว เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาเอาไม้กอมาเฮามาหาไปเฮ็ดถุงแม่น
เบิ่ง
แม่นกินยามแลงพี่น้อง
สิเห็น
เป็นตาสิได้อยู่บ่ <laughs> ปะเสียมแล้วบัดนี้สิไปจกเอาแล้วบัด <laughs> น้องปีไปจกเอาพี่น้องเอ้ยน้ำหลายหลายมึงเนี่ยน้ำ น้ำหลาย ก็ไผ่ป่าน้ำหลาย นี่ดิ หน่อไม้มีแต่เหลืองๆเนาะ
อยู่เทิง
ยังมีอยู่เลยพี่น้อง
หาเอาบ่ถึง
สูงๆบ่ใจเฮาสิเอาได้หรือบ่เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้ก็อยู่ในในเรื่องเหอะ อืม โอ้
น่ะ เอา
สิได้อยู่บ่นี่ สิตกกลางกอซะบ่จักพี่น้องเอ้ย เด้
เด้
ออกมา ออกมาหาเฮาจนได้
เก็บเก็บเก็บเองบอก
นี่ หน่อก็มีพี่น้อง นี่คนบลูอยู่ลูก
โน
นี่เนี่ย ไปซับไปลูก
อ่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องปีซับหน่อมัน
เดี๋ยว
มึงไหนพี่น้อง สังมางามกระดกกระเดียแท้อันนี้
นี่เนาะ
มันบอกพี่น้อง หน่อบางใหญ่เลย ชับเอาแล้วลูกพอแล้วสัง เอาแก่อะไร
มันอ่อน โอ้ โห อดีชีวิตดี
เอ้าจะสิได้อยู่บ่นี่
อ่าตัวคอคอ
เอ้า น้ำกอคอเสือแม่พี่น้องเลย
มันขาบมันโค้งเข้าไปนี่นะมัน
เกาะเอาลูกลูก เกาะปลายมันดึงออกมาเลย เห็นดิสูตรเก่าอีกเลยพี่น้องเอ้ยหมุนเข้าไปดึงคือเก่า นี่สะ
มันโค้งไปได้เดี๋ยวมันชู
เข้าไปเพิ่นไปหาเอาพี่น้องงามมะลิหน่อไม้
ขันได้อันยาวนี่
มีแต่หน่อไม้สดๆพี่น้องเอ้ย จะได้แซ่บน้ำอยู่บ่นี่ ไปไปหลุ่นกอใหม่ หน่อไม้ห้าวก็เต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย น้ำหวย เห็นดิลงน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นน้ำ บ่ได้ เฮาบ่ได้ถือมีดมาเอาเสียมซับ
ไหลไปเลยได้ไหมไหลไปเลยไหลไปเลย
สอมกะ
ทำไมไหลไปเลย
ไม้เฮาก็มีแต่หน่องามๆเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิมาหาไปเฮ็ดถุงเนี่ย เอาไปหนึ่งใส่ถุงเมี่ยนเมี่ยนกินยามแลง แต่มื้อนี้เฮาหาไปต้มเนาะ ต้มกินกับป่น นี่ให้น้องปีไปใส่เบ็ดกบพี่น้อง <laughs> มา มาป่นกบกินกับต้มหน่อไม้
เออ
น้องเบิ้ลอย่าหลินเสียงดัง เห็นไหม เป็นเป็นอันขาดบ่ได้คันเห็นน้ำนี่
เลยค่ะอาบี
ถอยแล้วเอ้ยถอย
งามมาลีเนาะพี่น้องน้องใหม่ คลิปนี้ก็จะได้อำลาพระจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามช่องสาวหลาบ้านนาเนี่ยเด้อพี่น้อง
ลงมาเด็กนั่นมันลงมาหน่อยแม่
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เฮาแหน่พี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไป ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ
สบายดี สบายดี
สวัสดี